ดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อลานนะครับผมชุดสามตัวนะครับ เอฟ ซี ครับครับจะย้ำแนวทางทั้งสองตัวสามตัวนะครับสำหรับวันนี้โค้งสุดท้ายเลยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ห้าปี
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์แนวทางของพ่อลานกันครับผมเดี๋ยวตามมาครับผม
พอครับพอ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับสวัสดีพ่อลานนะครับผม
ะ ฝันดีขนาดว่าซั่น
มาเอ้าเอาแหอิหยังไปตึกเอาเอามองอิหยังไปใส่ปลาคือถูกเขาว่ามองหกเซนว่าซั่น
อืมในฝันเนี่ยพ่อ
ครับว่า มองหกเซนพ่อก็เลยว่าเอ้าบ่มีแล้วมองหกเซนนี่อยู่นี่มีแต่มองอันสามเซนกับมองสี่เซนเพราะว่าโอ้บ่ได้บ่ถูกดอกเขาบอกว่าบ่ถูกต้องหกเซนเขาว่า
อืม
ฮะหกเส้น
อืมพ่อก็เลยว่ามาไปใส่เบิ่งกันนะว่าซั่นไปใส่มันโอ้ยสองเซนสองเซนครึ่งของผมของพ่ออยู่เรือนน่ะ
ครับ
ไปใส่ก็ถูกปลาเดะบัดนี้ถูกปลารดตัวยาวๆแหมเออฮ้วยบ่บ่แม่นหกเซนดอกสองเซนก็ถูกคือเก่า
อืม
พ่อก็เลยว่าจั่งซี้มันได้เป็นพวกปลารดปลาหยังมาจั่งซี้น่ะ
ครับ
เลยว่าฮ้วยเลขที่เฮ็ดไว้มันบ่แม่นอยู่บ่ว่าซั้นดอก
สิบ่มาหกบ่
หึมันก็บ่แน่แหล้วแต่ว่าเก้ที่ผมเฮ็ดไว้ผมว่าฮ้วยมันบ่แม่นดอกซุมอื่นผมว่ามันเป็นตัวนี้
อื
ความฝันของผมนี่น่ะ
ม จะตีเป็นตัวไหนพ่อฝันเรา
ฮ้วยในความฝันนี่ผมว่าที่เฮ็ดไว้นี่มันคิดว่ามันแม่นอยู่เดะ
อืมว่าเลข
ว่าหนึ่งนี่ประกันว่าอยู่หลักสิบหรือศูนย์อยู่หลักสิบนี่แหละ
นี่บ่ ที่ที่แรก
อืมนี่แหละแต่ว่าที่เฮ็ดคำนวณเบิ่งแล้ว
เก้าห้าเนี่ยพ่อ
อืม
มันมันเป็นเดะบัดนี้เป็นหนึ่งสองสองหนึ่ง
ฮะ
อืมเพิ่ม
สอง
หนึ่ง
เข้าไป
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสองสองหนึ่งแล้วพ่อ
เพิ่มเข้าไปแล้ว
แม่นล่างเลย
โอ้ล่าง
อ่ะเพิ่มเข้าไปตัวหนึ่งไปเด้อ
ล่างหนึ่งสองเพื่อนะครับผม
แม่น
สองตัวตัวนี้หนึ่งสองสองหนึ่งคือพ่อลานก็สิมีสูตรสองตัวและก็สามตัวเนาะ
สองตัวนะครับ
ค่ะ
คือเพิ่มหนึ่งสองสองหนึ่ง
เอาเพิ่มเลย
เพิ่ม
ตัว
อ่าครับผม
อืม
เพิ่มอีกก็ได้เขียนต่างหากนะ
เออใบกว่าพ่อ
ใบไม้ซะ
ก่อนเดี๋ยวลุหากัน
สองตัวนี่ออก
เดี๋ยวให้พ่อคำนวณแบบสดๆให้เลยนะครับเนาะ
อืมนี่ เลขน้อง สูตรสามตัว เนี่ย สองตัวบนพร้อมสามบน
อืมครับ
แล้วก็หันมาทางพี่แล้ว
โอ้
เดี๋ยวบอกกัน
ยังอยู่ยัง
โอ้ยัง
คนละสูตรกันพ่อ
เล่นบ่
อืม
เพราะว่าศูนย์หามาแห้งนะคะ
ครับ
เอาตามพอเฮ็ดเบิ่งนั่นล่ะตามสูตรมัน โอ้ โอ้ยหนึ่งสองสองหนึ่ง
จะเขียนเป็นหนึ่งห้าครับ
อืมสิเฮ็ดเป็นหนึ่งห้าวะนี่โอ้ย
เอา
มันคนละอย่างเนาะ
ผม
เอาสิก็ได้ สองหนึ่ง หนึ่งสอง
ครับผม
อืม เนาะแค่นี้แล้วเพราะว่า เป็นไปบ่ได้แล้ว
ครับ ก็
ปรารถน ลงไป สรุป
ที่เป็นไปได้คือตัวนี้
ไปยกเบิ่งดู
ก็เพราะว่าหนึ่งนี่โอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วหลักสิบ
พ่อยกขึ้นมาเบิ่งดู สามตัวบนสองตัว
หนึ่ง
สองตัวบน
หนึ่งนี่คือหลักสิบเลยใช่ไหม บนใช่ไหมครับผม
บน
อืม
ตามคำนวณ
ครับ
ที่ลูกบ่เคยมาหาพ่อว่าหั่น
เออ
ห้อยแม่นปั๊บปั๊บ
โอ้
ไอ้ใส่เงิน ใส่บักนี่ละนี่ละ
สูตรนี้เลยพ่อ
ได้ปั๊บปั๊บเลย
ห้อย แม่นเลย
อืมมาพ่อเอาฟังขวนบ่จ้ะ
ที่
ก็คือสูตรนี้ปั๊บปั๊บปั๊บเลย
เอาคือสูบปั๊บปั๊บเลยเขาเขาจักงวดค่ะนี่หลายเดือนบ่
โอ้ย บ่บ่หาอยู่นี่ก็ว่ามัน เดือนนึงเดือนเดือนนึงก็สองงวด
ครับ
ค่ะ
ประมาณสามงวดก็หกเดือนโอ้ สามงวดสิมา
โอ้หกงวดติดเลยบอกพ่อ
เออ
ป๊าดหก
ให้อยู่นี่แหล้ว
โอ้
บ่บ่หลายดอกคนบ่มีทุน
ครับ
อืม
ถือกงวด พันละสอง
ค่ะ
ถือกนี่บ่แม่นว่าสด
อืม
เขา เฮียนหลังใกล้เขามาขายก็เซ็น
อืม โอ
ครั้บ
เขาหักเอา หมดเทื่อละ ร้อยสี่ร้อยให้อยู่กำไรเทื่อละ
อืม ค่ะ
สี่พัน สามพัน ว่าคันมีทุนปุ๊บห้วย มันสิได้
ได้คักเลยคันมีทุน
ซื้อ ฮอดงัวฮอดควายเลี้ยงหมดแล้ว
อ๋อ
อันนี้มันบ่มีทุนเนาะ
โอ
อืม
เซ็นเขาเจ้าก็หาเอา
้ ครับผม
ล่างนี่คือฟันมาหนึ่งสองสองหนึ่งได้บ่
หนึ่งสองเท่าหนึ่งเลย
ว้าวบัดนี้
โอ้ ปิวแล้วครับพ่อ
ว่า ว่า
เป็นตัวอื่นก็บ่ได้บาดเพราะว่า อันที่พ่อให้ห้าห้า เก้าห้า กับอิหยังก็ห้า นั่น
ครับ
แล้ว คำนวณเบิ่งใหม่แล้ว มันเป็นยาก สู่สองหนึ่งหนึ่งสองได้
อืม อืมหาเลยเหรอพ่อ
เลขละ อืม ครับ
เป็นล่างด้วยใช่ไหมพ่อ
แม่นล่าง ถ้าซุมนี้ก็อยู่คงที่มันล่ะ มันมาเพิ่มมันมาเพิ่มหลักร้อยเนาะ
ครับ
มันเป็นศูนย์ห้าสองหนึ่งห้า สองศูนย์สี่สองหนึ่งสี่ตามที่จริงนั้นพอให้มาค่าคือหนึ่งสี่ หนึ่งห้าศูนย์สี่ห้านี่ล่ะ ได้หลักร้อยพอกันแล้วให้ หลักร้อยเขาให้มามัน สอง เดี๋ยวเขายิงล้านเปอร์เซ็นต์เลย เลขตัวนี้
วิ่งบ่ค่ะ
แม่น
วิ่งสอง
เอาบ่
ใส่เด็กวิ่งไปนำสำหรับสายวิ่ง
บ่ได้เอาหัวมาให้เบิ่งหัวมา
วิ่งสองบอกพ่อ
วิ่งสอง
วิ่งสอง
ล้านเปอร์
ล้านเปอร์เซ็นต์
อ
อืม
ื
เพื่อเอฟ
ม
ซี วิ่งเนาะค่ะ วิ่งสองล้านเปอร์เซ็นต์
ล่างพ่อ
บนลก
โอ
บนนะครั้บ
อย่าง
วิ่ง
มา
เดียวเลย
สอง
สอง
สองล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม
ค่ะ
ถ้ามันถึงมานี่มันสิบแปดแปดงวดซ้อนเลย
แน่นอนบน
แปดซ้อนแล้ว
อ่าไอ้ตัว ตัวตัวที่ว่าลัก
อื
แล้ว
ม
พอก็เลยมาจับใส่ใส่ที่ที่พอคำนวณได้เนี่ย
อืม
ครับ
มันเลยเป็นสองศูนย์ห้า หนึ่งห้า สอง สองหนึ่งสี่
ครับ
ก็บ่เคยพลาดแต่ว่า งวดนี้เป็นจั่งใด อืม
งวดนี้ลอง
ถ้ามันแม่นก็คือจั่งแม่นของมันปั๊บ
เป๊ะ
เป๊ะเลย
พูดแต่ของนี่คือเป๊ะเป๊ะเลยนะครับผม
หลายคู่
แมนครับพ่อ
อืม อันเนี้ยบัก แปด
อุดร
ครับนี่ก็เนี่ยครับของพ่อลานนะครับ
โอ้บ่ายแล้วติเดี๋ยวนี้
อืมบ่ายสองเลยข้าวเดียว
อืม
โอ้ยว่าพ่อถึง
อ่า
สิบเอ็ดก็ได้
นี่นะครับ ตรงกับทะเบียนรถพ่อเลยนะครับผม
หนึ่งสองก็ได้
หนึ่งสองเลยนะครับเนาะ ครับ
มันดอกสองเทียแล้ว
<laughs> นี่นะฮะออกสองครั้งแล้วพ่อ
สิบสิบเอ็ด
อ
แล้วมันที่หืนึ่งสองออก
ม ครับแนวพ่อลานนะครับผมครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับเจอกันหน้าครับ